อารมณ์ดี คนอารมณ์ดี อาบน้ำเสร็จก็คลุกดินคลุกฝุ่น สายเกือก อาการเป็นยังไง เป็นยังไง อารมณ์ดีอารมณ์ดี คนอารมณ์ดีก็เป็นแบบนี้แหละครับ เอ็นดูแท้นี่พุงน้อยๆนี่ <laughs> ดูทำ ไปถูตัวต่อ
ไอ้เล่นเหรอ
เห็นลูกบอลแล้วเห็นลูกบอลแล้วยังไงยังไงยังไง ยังไงเห็นลูกบอลแล้ว
เมื่อก่อนมาใหม่ไม่เล่นเลยหยุดเล่นแล้ว
ใหญ่ กัดแล้วเนี่ยกัดแล้วเนี่ยฮะ กัดแล้วเนี่ย งับแล้วงับแล้ว แตกแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วนะถ้าแตกอะ หมดเลยนะ เหลืออีกลูกหนึ่งอยู่เนาะ
แต่ซื้อใหม่
อันนี้ทนสุดแล้วเนี่ย อือหืออืมอืม กัด งับงับงับ งับงับงับ
ให้เรานั่งบ้างเถอะ
งับงับงับ เอี้ย ไปนู่นแล้ว